หกโมงสิบเอ็ดนาทีเราไปจะเริ่มยังครับ
ยังยัง
ไม่เลิกอีกบ่
ยัง
ยังสิต่ออีกอยู่บ่ ปาดขอบคุณหลายๆนะครับแฟนๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
เอาหอดมือแรงโลด ไม่แน่ไปหรอก
ตามคำมั่นสัญญาเลยเจ็ดโมงเช้านะครับตามคำมั่นสัญญานะครับเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันขอบคุณแฟนๆนะครับกำลังใจเออเดี๋ยวมาไล่พี่น้องกำลังเตรียมกันมาแล้วบ้านฮักแต่ละบ้านฮักขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงอย่าทิ้งอย่าป๋ากันนะครับเปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเปิดก่อนมูเปิดก่อนหมอลำทุกๆวงเลยครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับพบกันที่นี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นางเอกประจำวงนั่นก็คือผู้นี้ครับมาขึ้นเตล่าน้องก้อย ชาลินี
อ่านางเอกนางเอกอดีตนางเอกเลี้ยงนี่ได้บอล
ฮะ
อดีตรจนานี่
เออ
นะ
เมียนบ่
แมนเพิ่นเป็นรจนาเอาบัดนี้รจนาไหมหนูเลยได้เรียนบัดนี้
โอ้
โอ้ยแม่กูหาใส่จะบาทเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องครับภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อตอนนี้มีคนเหมาภาพยนตร์นะครับขอบคุณทุกๆรอบเหมากันแล้วกันรอบหนึ่งสามหมื่นห้าพันบาท
แมน
ตอนนี้สามสิบรอบแล้วนะครับ สามสิบโรงหนังนะครับค่ายอ้อนะครับโน่นเห็นว่าพูดกับเป็นเจ้าภาพผู้หนึ่ง
สามสิบรอบแล้ว ที่นำฝน
นะครับพี่น้องน้ำฝนแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่รัศมีด้วยพี่หมีที่นั่นแพ้แว่กันว่าเออวันนี้นะครับพิเศษเหมารอบเหมาโรงหนังเลยพี่น้องหนังว่าจะได้ฉายกำลังถ่ายอยู่นะครับตอนนี้มีคนเหมาโรงหนังทั่วประเทศนะครับสามสิบรอบแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์ไทยอ้อฝากกันแล้วกันครับเจ็ดโมงเช้าเต้ยล่าเสร็จถ่ายรูปศิลปินประมาณสิบนาทีเข้าไปแห่ไปน้ำกันไปทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รถแห่มโหรีนะครับไปแห่พี่น้องมวลซืนจากตรงนี้ไปฮอดวัดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจดาบปูน้ำด้วยครับนำโดยแล้วก็ขอบคุณผู้กำกับนะครับอยู่จนฮอดวินาทีสุดท้ายขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่โจวลิตนะครับเอาน้ำก้อยมายัง นะครับแต่งตัวเราไม่ลา
ปาดนี่หอดปีกบ่ได้งอดเอว
ฮะ
นี่หอดปีกเงิน
เออนั่นแหละกำลังสิ
โอ้ จะปิ้ง
ครับขอบคุณหลายๆนะครับถือว่ากำลังใจมือ นะครับมือที่ ปิดฤดูกาลนะครับกับวันเกิด มือนี้ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแฟนๆกันแล้วกันตอนนี้รอน้ำก้อยจะน้อยนะครับมาไว้หลามาหอดอ้าวมาหอดแล้วนะครับเปิดฤดูกาลพบกันเลยได้ไปเราเด้อน้องก้อย ชาลินี นะครับฝากแฟนๆ
พระธิดาเพคะขอเชิญ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังใส่ใส่รองเท้า ขอบคุณทุกกำลังใจมือนี้เห็นลูกทีมผมได้มาได้หลายๆผมก็ดีใจแล้วนะครับความสุขของผม
โอ้ กลับมากันยังคือเก่าอยู่
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
พี่น้องสวดสวดเป็นกำลังใจให้นางเอกก้อย
นะครับ
ชลินี นางเอกจากนิทานเรื่องสังทองง้อป่ารจนาเลือกคู่
ปาด วาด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 
มาลูกมาเออ
นี่บอกแอนอรดี
ก้อยปิยักษ์
เออ
เท่าหน้าเท่าหน้าเท่าหลัง
คนละคนคนละคน เออ มามา
วาด เอาแอนอรดีคือผู้น้อยแทนสนอง
คนละคน
พี่แอนว่าผู้น้อยปานนี้พี่แอนเพิ่นสูง
เออ
อันนี้ก้อยค่ะพ่อค่ะ
โอ้อันนี้ก้อยอันนี้ลาบ
แม่ละค่ะ
อันนี้ลาบเด้อ
อันนี้ลาบเป็นตาแซ่บนะพ่อเนาะ
โอ้ยอย่ามาเป็นแต่แสบเลย จักโอ้ย
เอา
อันนี้ลาบเข้า
ฝากไว้น้ำกันแล้วกันเนาะเอาน้องก้อยเสือห้องเพลงอย่างจัดไปเลยสามก่อนลวดนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว
ค่ะ มักอายพี่ไทยบอได้บ่ค่ะ
มักอายพิษไพบอ
แม่นค่ะ
แล้วก็ก่อนไหนต่อเลยบอกไปเลยสามก่อนลวด
แค่อยากเฮาหักกันค่ะ
มากับไผ
อ่า แค่เหงาว่าฮักกันอีกก่อนนึง
อีกก้อนหนึ่งบ่ค่ะบอส
จ้ะ
มักอายพี่ไทยบอห้อยใจบังไฟแสน แล้วก็แค่อยากเฮาหักกันค่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆฝากพี่น้องสนับสนุนเด้อน้องก้อยนะครับที่ว่ากลับมาบ้านเก่าของเฮาอีกแล้วเอาโบหลายๆครับจวดจาดฟาดบึ้มก้อยชลินีเพชรบ้านแพงครับลำเพลินโชว์
ป้า
มาศิลปินทุกคนขึ้นบนเวที ขอบคุณน้าต้อมด้วยนะครับน้าต้อมนำทีมงานนะครับ
ลูกสาว อยู่ไหนแล้วมาเจอกันนะลูกนะ
ขอบคุณชุดสวยๆนะคะจากน้องผู้ใดเรื่อง น้องเมียนะคะ มงกุฎของใครกับบลู ของน้องเมีย ลายผู้ฟ้าลาลาเอ ละคนมาน้องมักอายสิผิดพายบางหรือบ่ พี่ชายเอ๋ย และยังเป็นโสดอยู่บ่น้อ หรือมี เมีย ที่อยู่บ้านแล้วบ่ แม่นละไม่มา นาดวนนา โอ้ยน้อโอ้ยนา นั่นละนานั่นละนา
ด้วยสายด้วยสาย เขียงเขียง
ขอเสียงมาตั้งแฟนเขาเลยจ้า ขอบคุณน้องแอนนี่จากศิลปินไทยนะคะ โสดชั่ว เราเลยเป็นเงาเบียบเธอมาให้เลอเด้อจังเป็นเหตุสุขตามาเป็นแฟนอยากได้เป็นแฟนแน่ละว่ามองสายตาประสันว่า โสดชั่วคราวเลยเป็นเงาเป็นเธอมักแล้วเด้อไอ้เท่ ไอ้โอ้เป็นแฟนอยากลองจับแขนและจับไหล่ทำใจเราเป็นแฟนไทย เคยได้บ้านในน้องคุณพี่เคยได้บ้านในน้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้แล้วมือสีมาจองพ่อมองขอให้แต่โสดพ่อมองขอให้แต่โสดสาธุได้โปรดส่งทานได้ไหมจะได้จะตามจับแกจะได้จะตามจับแกให้คุณจินได้ไหมให้อย่าเป็นใครดูไม่น่ามาตามกันดูไม่น่ามาตามกัน เจอหัวใจอย่าลงเซ่ก็ใจอย่าได้ลงเซ่ก็ใจคนมาหัวใจจะเก็บไว้ดูต่อไปน้ำเจอก็ตำโสลงทวนไปน้ำเจอก็ตำโสลงทวนไอ้ที่มาเจอเจอในเดือใจอย่าเมื่อเป็นหัวพันหัวอยากเดินในทางสาวของนางที่ร้องให้พอ หัวใจ สู้พันมันบอดจะวันหัวใจ ผู้ใดเขาใครใครอยู่บ่ ที่ใครบ่แล้วมาที่ทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดก็โปรดที่ต่อไป เราเป็นใคร เราเราเป็นใครก็ขออภัย หลายๆพอจะละมาตั้งใจจึงพอจะละมาตั้งใจจึงอยากดึงแขนอ้ายใส่แขนอ้ายใส่พี่ไข่พี่ไข่อยู่บ่ว่าใครจะพี่ไข่อยู่บ่น้องอ้ายไปไทยมานั้นเลยเป็นแฟนแฟนนั้นเลยเป็นแฟนแฟนเก่าแล้วเฝ้ารออยู่รอคำยืนยันเลย อยู่เด้อ อาย
ยาวไปยาวไป
ฝากติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ ว่าในใจโดนมันอาจจะเป็นจังสีละไอเอ้ย เอาไม่ได้บ่ค่ะ
ฝากไว้นะครับพี่น้องครับนางเอกศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
วันเปิดเดินมุกยามฝนตกคำคืนน้องให้ยืนเธอจนใจเจือนดับ แต่น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอน้องรู้ตนน้องบอกเจ้ารู้ตอนนั้นละลอลอลอคนคนน้องเจ็บตัวฟังไปแสนน้องได้ยืนของแงแล้วบ่แม่นคุณพ่อแล้วพี่พาเมื่อเสือบนแต่สารผู้ใช้คำว่าจาสั่งให้นำมา สัญญา เสียงดังดัง ดังดังละว่าดังดังที่มาลูกบังคนหนึ่งสนานเสียงดังดังที่มาลูกบังคนหนึ่งสนานพุ่งทะยานไปแต่ผู้หันเลยยานสายคือจากไอ้สู่ใจตั้งใจเจ็บข้างล่างเด้อข้างล่างที่ใจเด้อน้องเลิกของหมอคำบอกคนโตก็เด้อแต่บ่ไหวสั่งเราห่วงหา เห็นตั้งไปเสียตั้งหาตั้งสองอยากหัวใจเสบังไฟลอยไปน้ำลมและลมลมลมทั้งที่ขาดังหา ลมและลอยลอยไปทุกใจง่าย ตั้งแต่เกี้ยวเอาเสียจมลมคารมมันคง สาวอย่าโซอย่าโซอย่าโซ เล่นพี่น้องฉันกลับบ้านเด้อ ใจจะเดินบอกมีบอกควร น้องตัวเจ๊ใจนะ เออมาอยู่กับคนแท้ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเงาหักเข้ามันหวนใจเงาหักเข้ามันหวนในใจน้ำก็จะเลยเมื่อยและลงอย่ายาวๆลงที่ของน้องความรักของน้องของน้องไม่ยืนออกไม่ส่งเสียงแต่ส่งเสียงหัวใจของน้องใส่คอบังไฟใส่อยู่ให้ไปอยู่ทั้งใจของไอ้น้องหัวใจใจมาเลยจับ น้องเจ็บตัวละจัง สร้างทำ ได้ แค่อยากเข้ามากันค่ะ บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด รู้แต่ว่าใจเราให้เธอหมดแล้วเราทางรักใครบ่ผิดกันจะแนวใจอยากแล้วอยากใจหาย แค่ยังนับจากคำคนเว้า ควรที่เขา ต่างๆนานา เรื่องเราสองคนแล้วแต่ไผที่ว่าเราสำคัญกว่าอย่าส่งสายตาใคร มอง ไม่อยากของในใจก็ผ่านไม่อยากของประคองกันก็ผ่านว่าเกินอ่านว่าเป็นตัวของดานโรราความไว้บอกว่าใจเราตั้งใจดาข้อสองใจสิมองก็ได้แต่สนใจเลยนะ รักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักง่ายแม้ใครจะมองกันต่างนานาเรื่องนี้ท้องผิดวัฒนธรรมมาทว่าช่างเขาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จะเพศไหนๆเราก็คงเหมือนกัน จะแรงชนชั้นจะไปทำไม ก็ยุคสมัยจะเป็นกันแล้วในเรื่องใจไม่ต้องอายที่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงข้าง เดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดจะเพศใด Love is love ไปที่นั่นไปรักเกิดจากใจ สอง เรา แค่เราสองคนเท่านั้นแค่เราละสองคนเท่านั้นฮักกันให้ดังควรวันคืนไม่เพียงคอยและเจ้าที่บอกว่าอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใจไม่ว่ากะซังใส่ใจไม่ว่ากะซัง เข้าใจ ทุกอย่าง ก็พอ แล้ว